ก็สวัสดีครับกับช่องของ Super Hero Audio นะฮะวันนี้ก็มาเล่นกันต่อนะสำหรับแอมเจ้า JOYO BantAmp ตัวเล็กนี้ นี่ ยี่สิบ วัตต์นะฮะแต่ว่าผมว่า ถ้าเทียบกันจริงๆ ยี่สิบ วัตต์ตัวนี้ก็ เสียงก็ดังพอได้แต่ว่าคิดว่าไม่น่าจะเต็ม ยี่สิบ วัตต์หรอก <laughs> ประมาณสักห้าวัตต์น่าจะโอเคนะเพราะว่าต่อลำโพงใหญ่นี่มันประมาณนั้นแหละเสียงฮะ ก็วันนี้ก็มีอะไรมาเล่นกันอีกเนื่องจากตัวนี้มันมี BLUETOOTH ในตัวนะฮะ มี BLUETOOTH สัญลักษณ์ BLUETOOTH นั่นเองเดี๋ยวเราจะมาลองเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือกันดู eBay ไม่ใช่แล้ว อ่ะเดี๋ยวผมมาลองเชื่อมต่อให้ดูแล้วเดี๋ยวเราจะเล่นกับ backing track ยังไงมันเล่นง่ายมากครับสำหรับการเชื่อมต่อกับ BLUETOOTH เปิดเครื่องก่อน ปกติไฟเป็นสีแดงแบบนี้นะฮะไฟสีแดงมองเห็นไหมไกลอยู่นะ ตอนนี้ก็แปลว่ายังไม่ได้เปิด BLUETOOTH เราก็เปิด BLUETOOTH นี่เองฮะ ไฟจะเป็นสีฟ้าจากนั้นเราก็ค้นหาในโทรศัพท์เราได้เลยเปิด BLUETOOTH นั่นเองในโทรศัพท์ เปิด BLUETOOTH ค้นหา ชื่อเขาก็จะชื่อนี่เลยฮะนี่เชื่อมต่อเลยถ้าเราเคยเชื่อมต่อแล้วซอมบี้เนี่ยชื่อซอมบี้เหมือนชื่อชื่อตัวแอมเลยฮะชื่อซอมบี้เลยจากนั้นเราก็สามารถ ใช้เจ้านี่ฟังเพลงก็ได้นะฮะก็คือถ้าบอกว่าเราไม่ต่อลำโพงที่เป็นลำโพง อย่างเงี้ย ไม่เป็นลำโพงกีตาร์เป็นลำโพงอื่นๆอ่ะเพราะว่าเสียงมันโอเคนะ เราใส่หูฟังก็ได้หรือว่าอะไรก็ได้หูฟังอยู่ข้างหลังเนี่ยเราสามารถเสียบหูฟังได้แล้วก็เอามาเปิดเพลงได้เปิดเพลง ใน YouTube แนวผมแล้วกันจะได้ไม่ติดลิขสิทธิ์ <laughs> เอางี้เลย เราอย่าบังครับอย่าบัง นี่เลยฮะ เราก็ ถ้าเราเปิด backing track เหมือนผมทำ backing track ไว้ในนี้ลองเปิด backing track ดู เดี๋ยวมันก็จะมีเสียงออกมาเดี๋ยวผมจะมาลองเล่นให้ดูใน ในในนี้แล้วกัน แน่ อันนี้คือเสียงจากตัวนี้นะ ผม เบาเสียงจากโทรศัพท์ มันก็เหมือนการเชื่อมต่อ BLUETOOTH ทั่วๆไปนะครับประมาณ อ่าเปิดดัง แล้วก็มีอีกที่หนึ่งที่เชื่อมต่อได้คือ เรื่องเสียงฮะเบาเสียงได้ที่ตัวนี้ volume ตัวเดียวนะฮะนี่ อ่าประมาณนี้ ส่วน ส่วนพวกเอ่อโทนกับตัว gain เนี่ยมันจะแยกกันอยู่นี่เขาเรียกว่าเขาทำมาได้ดีมากนะฮะสำหรับ gain กับตัวนี้เช่นเรานึกตอนที่เราเล่นเสียงแตกไปด้วยเนี่ยมันก็จะต้องเข้ากันใช่ไหมถ้าบอกว่าเราใช้ BLUETOOTH ร่วมกันด้วยมันก็นี่เป็นเป็นภาพวงจรที่ขยายแยกออกจากกันเลย เนี่ยเหมือนผมเปิด เสียงเกณฑ์หรือเสียงโทนก็ไม่มีผล อ่า เบาเสียงเพิ่มเสียง แต่มันจะมีผลกับเสียงกีตาร์ที่เราเล่นแต่ผมมาเล่นดูตอนสดๆนี้แล้วกัน เดี๋ยวเริ่มต้นใหม่ เอาแอบเล่นซะแล้วเอาพอพอถอยถอยถอย ถอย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  ยังไม่ได้เล่นเลยพอ อืม อ่ะมาทีนี้ผมก็เปิดในโทรศัพท์อยู่นะเดี๋ยววางโทรศัพท์ไว้ด้วย
ป๊าป๊า
อืม
วางนี้สิโทรศัพท์
อันนี้คือเสียงสดๆจากกล้องนะฮะเสียงจากกล้อง เดี๋ยวเรามาเล่นกับ backing track กันดูแบบสดๆแบบนี้เลย ตัวนี้มันเป็น single coil อาจจะ เดี๋ยวผมจะเปิด backing track เมื่อกี้ เอาไปไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกดผิด อ่ะเร่ง volume นิดนึงแล้วก็เบา volume ที่ของเรา มานี้ ก็ประมาณนี้เราสามารถเล่น กับ backing track เล่นกีตาร์ไปพร้อมๆกันได้ด้วยครับแบบที่ผมทำเมื่อกี้ก็ สบายมากนะฮะสำหรับเจ้า JOYO BantAmp ตัวนี้นะฮะอันนี้เป็นตัวซอมบี้ผมว่าเสียงโอเคเลยนี่มาเล่นกับกีตาร์ที่เป็น single coil หมดก็ผมว่าใช้ได้นะเสียงเขา ค่อนข้างที่จะ ปรับได้กว้างนะถึงแม้จะมีแค่โทนตัวเดียวก็ใช้ได้เลยฮะก็โอเคสำหรับคลิปนี้นะจบแต่เพียงนี้ไปก่อนนะครับสำหรับการใช้งานเอ่อ BLUETOOTH อ่าถ้าใช้งาน BLUETOOTH เสียสีเป็นสีฟ้าอย่างเงี้ยถ้าเราปิดก็จะเป็นสีแดงนี่เองนะฮะก็ใช้งาน BLUETOOTH ร่วมกับเราก็มาเล่น backing track พร้อมกันไปอย่างนี้ก็ไม่ต้องไปเปิดคอมเปิดอะไรเลยฮะก็สามารถใช้โทรศัพท์เชื่อมต่อได้เลย สามารถเล่นกันได้ ทั่วๆไปเรามีลำโพงเล็กๆอยู่แล้วก็ใช้ได้ลำโพงแบบมาต่อข้างหลังก็เอาไว้ฟังเสียงอะไรอย่างเงี้ยก็ไปเล่นกีตาร์ที่ไหนก็ได้แบบนี้นะฮะถือว่า โอเคเลยผมว่าใช้ใช้งานได้ดีมากฮะแล้วก็เสียงก็ไม่มีไม่มีหน่วงไม่มีอะไรฮะใช้ได้ใช้งานได้ดีเลยก็โอเคสำหรับคลิปนี้จบไปก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับยังฝากกดติดตาม Channel Super Hero Audio ไว้ด้วยนะครับผมไปก่อนครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ